สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับสู่ช่อง ป้าท้ายบ้าน ชาแนลนะคะโอ้โหวันนี้ โอ้อยากกินขาอ่อน มะม่วงแบบบ้านป้าอ้วนไง โอ้นี่นะ ไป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 
<laughs>
<laughs> หกกิโลร้อยนี่นี่นี่เราสนใจม่วงนี่ นี่มะม่วง
อะไรมันก็บ่ได้เหรอยังกับ
นี่ นี่ไงมะม่วงแก้วย่าที่ย่าอยากกิน
มะม่วงแก้ว
เชิมเชิม อร่อยนะมะม่วงแก้ว
มันน่าหวาน ม่วงใหญ่อีนี้
ใหญ่จริงๆใหญ่จริงๆป้า
ใหญ่จริง
หกกิโลห้าสิบจ้า
ใหญ่จริงๆ ใหญ่จริงๆ
ใหญ่จริงๆ
ใหญ่จริง
อืม
เอาสองหน่วยเลยไหม
ไม่เคยเห็น
นี่นะมะม่วงใหญ่มากเลย
เป็นลูก ลูกละสิบบาทแต่ลูกเท่าไหร่อันนี้นะ
อันนี้อันนี้ถุงละยี่สิบค่ะ
สามอันบอกโอ้โอเค
หกถุงห้าสิบโอ้สามถุงห้าสิบ
อืม อืม
สามถุงห้าสิบ
ค่ะ
อืมเขาเรียกมะม่วงอะไรป่ะ
ซื้อให้หน่อยค่ะ
เขาเรียกมะม่วงอะไร
เลือกเอาก็ได้ เอาเลือก
อะไรนะคะว่าเขียวใหญ่บอก
เขียวใหญ่ค่ะเขียวใหญ่ค่ะ
โอ
ย่าจะซื้อเหรอ
้ เดี๋ยวเอาอยู่ช่วย
เขียวใหญ่นะสิ
ช่วยไหมคะ
อ่าใช่ไหมคะอืม
อ่า
โฆษณา
เขียวใหญ่ อ่า
เอาสามถุงห้าสิบ
ลูกใหญ่มากเลยค่ะ
เอาสามถุงห้าสิบเนาะ
จ้า เลือกงามๆเด้อ
อ่าทุกอันไม่ไม่สดๆค่ะ
เอาไปไหว้ปู่ด้วย
อันถุงเมื่อกี้นี่ที่เจ้าอันนั้นนะเมื่อกี้นี่
ถุงนี้นะมันมันสี่สิบบาท
สี่สิบบาทบอก
เออเออเอา
ค่ะ
เอาถุง
ไปเลย
เอาเลยเนาะ
ละซะเอาเอา
เป็นแปดสิบค่ะ
เอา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 สามถุงห้าสิบนะจ้า
สิบบาท สามถุงห้าสิบ
จ้า มันไม่ได้แจกมันหยังบอก
ไม่ค่ะ
ไม่แจกแม่นบอก
ไม่มีเตะค่ะ โอ้ยเอาไปบ่ไหวเลย
อืมไม่เป็นไร
เอาวันนี้ละจ้าเดี๋ยวค่อยหิ้วเอา
เอาวางไว้ก่อนค่ะเอาวางไว้ก่อน
ขอบคุณมากค่ะ
เอาไปไว้เอาไปไว้น้ำกัน
ฮะเอาวางไว้นี่ก่อนจะเดินมา
วางไว้เลยค่ะแล้วมาเอาก็ได
เดินมาค่อยเอาบอก
อื้ม
ค่ะ
อืม
ฝากไว้ก่อน
อืมวางไว้ก่อน โอ้โหนานๆ ได้มาเดินตลาดนี้ พักนี้หนูไม่ค่อยได้มานะตลาดเนี้ย
ที่ที่เจ้า ฮะ
อ๋อนี่ฮะสิ โอ้โห
เลยแม่เขาเอาแล้ว
มะม่วง
ลดได้สิ
มะม่วงนะคะ ว้าวแตง อ่าพริก แมงแคงเหรอ
ขนม
นี่นะคะที่
น้ำขนม
แมงแค ง
ก็คือ
นี่ไงพี่ย่ามาอะไรเปล่า นี่เขาสั่งป่ะ ไม่ได้สั่งเหรอ อืม อู้เห็ด แมงแคง
เคยกินไหมแมงกุจี
เคย
เคยกินไหม
ไม่เคยกิน
อ๋อแมงกุจี
เป็ดหมักเป็ดหมัก เดินไปทางนู้นเดินไปเรื่อยๆถ่ายคลิปเดินไป ปลาที่ไข่มดแดง อืมนี่ไข่มดแดงนะคะ แดงเล็กแดงใหญ่ โอ้ ว้าวมีเห็ดด้วยอ่ะ อืม มีทั้งเห็ด มีทั้งไข่มดแดง นี่นะคะที่ ซื้อไข่หน่อยค่ะ ซื้อไข่จ้าซื้อไข่ก่อนนะคะพี่ ไปนี่ซื้อไข่เป็ด ห้าสิบห้าบาท นี่นะคะที่ เรามาเดินซื้อของกันอีกแล้วนะ ผักเยอะแยะเลยนะสิ อืม ถั่วมะแกง อ่านี่นะ ผักรวมอร่อยมาก หอยแครง ของเยอะมากเลยนะคะสิ โอ้ แมงแคง โอ้
สี่สิบบอกไม่ใช่บาท สี่สิบบาทจ้า
โอ้ยเกือบหัวสั่น
อืม หอมหัวแดงมีปลาเนี่ยค่ะสิ ปลาฉลาด
เกือบคอซักหันเนาะกลุ่มอะไรกัน
ปลาฉลาด
เป็นยังอันนี้แม่
โน้ต กัน
กรุณาใส่ทีละคนเลยบ่ บ่ได้ค่ะ
อ่ะซื้อปลาทู พี่
เอาละ
วันนี้จะไม่เอามาเอาคลิปกับเราเลย อืม
เป็นไผสีมากินข้าวไผกินน้ำ
ข้าวกินน้ำ
เอามาคือว่าเราไปซื้อที่เลย
มะเขืออะไร นั่นไงร้านนึงเนี่ยมะเขือ
เต้ากล้วยเอาไหมเจ้ากินไหมเนี่ย
อะไรเอาก็ได้หิว
เต้าเต้ากล้วยสาม
เขาเย็นนี่ทำไมก็เอาซ้ำนั่นเลยล่ะ ก็จะมาเอาตอนนี้มันก็หมดได้แล้วเนาะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเราก็จะ ผักชาวบ้านนะคือ มะม่วง นี่ค่ะ นี่นะคะผักเยอะมากเลยนะคะพริกก็สวยๆนะคือ เดินตลาดนี่ค่ะ ของสด นี่นะคะหา เลือกสักหนึ่ง ลูกเลย กินปลาทู อืม ปลาทู ไม่ใช่ปลาทู
ไม่ควรจะบง
อันนี้ก็ได้ อืมอืมอืม อ่ะสองขีด
มันได้เป็นเฮียลิ้นเฮีย
นี่ค่ะปลาทู เราไปแกงส้มนะคะพี่ คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะคะ สวัสดีค่ะ เราจะซื้อปลาทูไปแกงส้มนะคะ เอฟ ซี เนาะ เราจะไปตำน้ำพริกอะไรก็ว่ากันไปนะคะ เอฟ ซี คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะคะ สวัสดีค่ะ